สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันที่25 ตุลาครับผม ขณะนี้เห็ดก็ยังออกคือเก่าครับผม เห็ดตะไคร้ครับ กับเห็ดระโงกด้วยครับ เพราะว่าเห็ดระโงกครับ กำลังขึ้นมาผมก็ได้กำลังพ้อดอกหนึ่ง พ้อเห็ดตะไคร้ แต่ว่าเห็ดระโงกยังบ่เห็นครับท่านผู้ชม มาเลาะลองเบิ่งครับ เพื่อได้แกง เพื่อได้ป่นคือเก่าครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชม เฮาก็พ้อครับดอกหนึ่งครับเห็ดระโงกครับผม ครับ แต่ว่าหากดอกน้อยครับ ออกพรรษาแล้วครับ นี่ครับ จากดอกน้อยครับ เห็นดอกเดียวครับท่านผู้ชม คนก็กำลังเริ่มมาครับอ๋อนี่ครับดอกหนึ่งครับ จากดอกน้อยครับ นี่ครับ กำลังนี่ สามดอกครับผม โอ้พี่ครับท่านผู้ชม นี่งามเลยครับ นี่ครับผม กำลังถอดครับผม ดอกงามเลยครับ ยาวไปครับ เจออีกแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ เหลือหมู่เขาครับ ดอกหนึ่งครับผม พอได้เอาได้แกงอยู่บ่ครับ มื้อนี้ผมว่า เป็นไข่ครับ กำลังเป็นไข่ ก็มีครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เห็ดระโงกขาวครับผม โอ้ย เขาเจ้าเอาหลายอยู่ครับ ครับท่านผู้ชม อีกไข่หนึ่งครับ หักดอกน้อยครับ เพราะว่าออกพรรษาแล้วครับ ออกพรรษาก็วางสองสามมื้อนี่เนาะครับ ยังออกอยู่ เห็ดฝนตกคือว่าล่ะครับ ฝนตกแล้วมันแดด มันหนาวครับตานี่ มันยังออกอยู่ครับ เห็ดก็ได้ เห็ดระโงก ดอกจักหน่อยครับผม นี่ก็แม่นครับ ดอกน้อยหน่อยครับ พ้ออีกแล้วครับท่านผู้ชม ดอกงามครับ นี่ครับ ครับ สามดอกครับ ครับ กำลังได้ทั่วก้นตาครับผม ยาวต่อครับ กำลังบานครับท่านผู้ชม ดอก ดอกงามๆครับ แกงครับผม เปื่อย สองดอกครับ สองดอกครับผมท่านผู้ชมดอกงามๆครับ กำลังถอดครับ มาพ้อพ่อใหญ่มนต์คนขยันคนหากินหมานครับพ่อใหญ่มนต์คนหากินหมานครับ อิหยัง
ก็เหรอ
โอ้ยครับเต็มกระตาเลยครับ ทั้งบานทั้งจูมทั้งเห็ดระโงกเหลืองระโงกขาวครับผม
เรื่องอยู่แถวนั้น
เลาะแถวใดเนี่ย
กูไปหอยปลาก่อน ทั้งเทิงกูก็ท่านได้ขึ้นไป มีอยู่ดอกบานมันหลายอยู่กูเก็บเอา ก็สิได้
เข้าขึ้นมาครับผมก็ได้ น้อยหนึ่งครับพอได้แกงครับผม นี่ครับดอกหนึ่งครับ กำลังงามครับ
อันนั้นเขาบอกเอาหมู่บ้านมันเนาะ แต่ที่ได้ไม่เปื่อยเลย
ดอกนี้งามงามครับท่านผู้ชม ดอกใหญ่พอครับ หลังจากพอครับพ่อใหญ่มนต์คนขยัน หากินหมานครับ ลงเมื่อแล้วพ่อใหญ่มนต์คนขยันท่านเต็มตาดิครับ สองดอกครับท่านผู้ชม ดอกหนึ่งครับ งามเลยครับ ครับผม ลุยต่อครับลุยต่อ ครับผมท่านผู้ชม มีแต่ดอกบานครับขึ้นมานี่ครับ ดอกบานดอกหน่อยครับ โอ้ครับดีครับ ขอเลยดอกจูมครับ สองดอกครับท่านผู้ชม สองดอกครับสองดอก งามๆครับ นี่ครับ ออกพรรษาแล้วเห็ดก็ยังออกอยู่ออกหลายหลายครับท่านผู้ชมเอ้ย นี่ครับ เลยพอแกงนะครับ ถึงมาคราวเดียวครับผม ดอกบานครับท่านผู้ชม เอาไปแกงครับตื่มกันครับ ตื่มกันไปครับ แกงใส่กันครับผม แกงสดน้ำแซ่บๆครับผม หมู่นี่ก็ตั้งจุกู้ถาเลยครับท่านผู้ชม สามดอกมีแต่ดอกงามครับผม เห็ดระโงกขาวครับผมท่านผู้ชม โอ้ยคักกะลีครับ สุดยอดเลยครับ งามครับ หมู่นี่ครับสามดอกครับผม ครับ ยาวไปยาวไปครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับท่านผู้ชม สองดอกจูมครับ กับดอกบานครับผม ดอกงามงามครับท่านผู้ชมดอกใหญ่ครับ นะครับ ดอกงามมาดีครับผมดอกใหญ่ผมครับ โอ้ยครับตาสะออนครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ สองดอกครับ ครับงามเลยครับ ครับผม มีหลายเติบครับ เกือบเต็มตาครับผม ครับผมท่านผู้ชม ถ้าเลื่อนมาเจอคลิปนี้ ถ้าท่านผู้ชมได้รับชมก็ถ้าแม่นถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมในเด้อครับเพราะเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม ผมจารย์หลอดพาลุยมื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ